ดูนะร้าน เป็นร้านที่มีรูปปั้นน้องหมาน่ารักมาก แต่ว่า งงตรงที่ ทำเป็นรูปปั้นน้องหมานะ งงมาก งงมากทำไมเขาไม่ให้น้องหมาเข้ามา ทางๆดูดิรูปปั้นน้องหมา ดูน่ารักมาก แต่เสียดายอ่ะเขาไม่ให้ ROONEY เข้าอ่ะ ก็เลยรู้สึกแบบว่าหืม
เจอเธอที่ไรเธอก็ยิ้ม
แหวเนี่ยเนี่ยชา ชาไข่มุกตรงหัวน้องหมาเนี่ย ที่จริงเขาน่าจะให้เข้าเนาะ ให้ลูกหมาให้น้องหมาเข้าได้อะไรแบบนี้จะพา ROONEY มาวิ่ง แต่อันนี้เขาไม่ให้เข้าอ่ะงงมากงงกับเขามากเลย งงเขาคิดอะไรอยู่ คิดอะไรอยู่คะทำไมไม่ให้ลูกเข้าทำไมไม่ให้ ROONEY เข้า มันกว้างขนาดนี้น่าจะให้ ROONEY เข้านะเนี่ย แต่ว่า มันสวยงามนะ ก็เข้าใจแหละเขาก็อาจจะแบบว่ากลัวแบบกลัวน้องมาแบบว่า ทำอะไรดอกมงดอกไม้เขาอะนะดูดิ น่าพา ROONEY มาวิ่งเล่นตอนเย็นแบบนี้นะ แต่พอดีเขาไม่ให้น้องหมาเข้าอ่ะเขาไม่ให้ ROONEY เข้าเขาไม่ให้เด็ก โอ้ยคิดถึงลูกลูกไปอาบน้ำอ่ะแม่แบบ ดูดิ พื้นที่กว้างเขาน่าจะให้น้องหมาเข้าเนาะ พื้นที่กว้างมาก เนี่ยถ้าเกิดพา ROONEY มาวิ่งตอนเย็นเนี่ยสบายเลย สบายบื้อเลย สวยงามตามท้องเรื่องโอเคค่ะจุ๊บจุ๊บบ๊ายบาย ROONEY นี่ ROONEY ไปอาบน้ำมาครับ ROONEY หล่อไหมคะ ไอ้ลูกไปอยู่ดีๆ ให้เห็นก่อน ROONEY ไปอาบน้ำมาครับผมบอกดิ ได้ผ้าพันคอสีแดงเหมาะกับ ROONEY มากได้มาหนึ่งผืน ดูนี่ ว้าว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  นายหัว นายหัวของอีเมะ นายหัวของอีเมะนายหัว นายหัวไปไหนมาไปอาบน้ำตัดขนมาหล่อมากครับดูนี่
และฉันคงทำใจไม่ได้ เธอหรือฉันที่ควรต้องเสียใจ ถูกทำร้ายด้วยการไม่รักกันเธอไม่เคยมีใจและฉันนั้นคิดไปเอง ว่าที่
แล้วลูกจะเห่าเขาทำไม
มาคือรักกันบอกกับฉัน
ไปเห่าเขาเขานอนก็เห่าพอเขาเล่นด้วยจริงๆก็อื้อหือ
ว่าเธอนั้นเสียใจ ผิดไปแล้วก็อยากขอโทษจริงๆเธอไม่ต้องมาเจ็บ เธอไม่ต้องมาปวดคนที่ควรต้องเจ็บมันควรเป็นฉันไม่ใช่เธอ
ดูสิ เขาไปอาบน้ำร้านใหม่
มีแค่คำคำหนึ่งที่ฉันควรจะบอก
ร้านใหม่นี่ก็โอเคนะ
แม้ว่ามันต้องเจ็บแต่ฉันก็อยากให้เธอรู้
หล่อขนาดไหนทำใจดู หล่อม เห่าอะไร เนี่ย ดูดู ลูกก็ไปเรียกเขาออกมาดิ ออกมาออกมาเล่นกับ ROONEY หน่อย
ท้องฟ้าคืนนี้ช่างว่างเปล่าไม่มีหมู่ดาวฉันคราวก่อน
ROONEY ชอบตัวใหญ่ๆไม่ชอบตัวเล็กๆออกมาเล่นกับ ROONEY หน่อยดิ
ลอยลับ
ได้ไหม
เอาไว้
ROONEY ชอบตัวใหญ่ๆ
ใจ เธอ
ROONEY ไม่ชอบนะตัวเล็กๆนะไม่เอานะ
มีใครที่คิดถึงเธออยู่
นั่นนะ
เธอเองเธอรู้บ้างหรือเปล่าทุกครั้ง ในภวังค์ไม่ว่ายิ่งฝืนสักเท่าไร
เอาไปดูซะ
ยิ่งลึกลงโดนเธอสะกดไว้ ไม่มีใครรู้ Baby it's dream about you
ไม่มีเพื่อน ROONEY ไม่มีเพื่อนไม่มีใครคบหรอก
อ๋อ ต้องมองจนต้องมองตามไม่ใครก็ต้องมองมา
รูนี่ใครทำอะไรหอมหอม
คนอย่างเธอที่ฉันเผลอไปสบตาและเหมือนจะโดนเวทมนต์สะท้อนมา
ทำไมทุกคนชอบกินข้าวตอนเย็น อันนี้โทษทุกคน
เธอทำให้ฉันรู้ว่ารู้ว่า
ดู
Girl, I need you by my side
โอ้หล่อจริง
Oh, เธอสะกดใจฉันเอาไว้และฉันไม่อาจฝืนมันคิดถึงเธอไม่ว่ายามนอนหรือยามตื่น
ๆลูกใครใครก็ว่าหล่อ ลูกใครใครก็ว่าหล่อ
เธอทำให้ฉันกระวนกระวาย Oh girl, I need you by my side Oh,
ไอ้ลูก
you. I think I'm blind, baby, you should be
เหยียบน้ำ
my lady. You drive me crazy.
อื มใช่จริงนี่
เธอจะ bye bye
ไป
ก็ไม่คิดว่าฉันจะมีอาการกับเธอขนาดนี้แล้วก็ไม่คิดว่าคนฉันจะไม่ได้ไม่ว่าใครจะมาได้เจอเธอ baby
ลูนี่ รอแม่ด้วย ROONEY แป้มน้ำตัดขนมาครับลูกหล่อหรือเปล่า ROONEY หล่อไหมคะ
Because of you
เนี่ย ROONEY แป้มน้ำตัดขนร้านใหม่เนี่ย
ทำให้ฉันเก็บไปฝันคนเดียวทุกคื
เปลี่ยนร้านอีกแยะ เปลี่ยนร้านเป็นว่าเล่นเลย
น ต้องมองสะกดหัวใจ
โอ้โห
ให้ทำฉันไรก็ไม่อาจฝืน
โหมีการรอแม่ด้วย ไอ้ทุนหัวเนี่ย ไอ้ทุนหัวเนี่ย ไปไปไหน ดูนี่ ไป
เฮ้เธอนั้นเป็นลูกเปล่าบ้านไหนว่าแรกที่หันไปมันเข้าใจอย่างไร
ลงมา
ให้เธอไม่รู้ว่ามาแต่ไหนมาทำให้ฉันหวั่นไหวแล้วหลงไหลอย่างไร อยากจะเดินเข้าไปหาไปทักและแลกกับเธอว่ารักแต่มันก็เร็วเกินไป
ดูนี่มันนี่มันนี่มันนี่
ไอ้พวกผู้ชายที่เคยแลกกันครั้งก่อนต้องหยุดเอาไว้ก่อนเพราะตอนนี้
อ้าว
เลิกคุยทั้งอำเภอ
ROONEY มันใช่ที่เปล่า
คนเดียวนะรู้ไหม
มันถูกที่ไหม โอ้โหโอ้โหโอ้โหขึ้นไปเลย
ไม่ยอมแลกกับใครจะยกให้เธอไปทั้งใจจะมีเพียงเธอเท่านั้น
อาบตูดให้ไอ้นะ
จะเอาเธอแค่คนเดียวอย่าทำให้เสียเลี้ยวลบได้ไหม เพราะรักเธอจนหมดใจจะมอบให้เธอไปทั้งใจขอเพียงแค่เธอมารักกัน
เหนื่อย ไปไหนมามาไปกินไก่
ฉันยอมเลิกคุยทั้งอำเภอ
หล่ออะไรเนี่ย โอ้โห ถ่ายไม่ทันเลยอะ ไวเกินอะ รอแม่เลย
จะเลิกคุยทั้งอำเภอเพื่อผมคนเดียวนะจริงไหม เธอจะไม่แลงกับใครจะยกให้ผมเป็นทั้งใจจะมีแต่ผมเท่านั้น
ขาเนี่ยบึกบึกเนี่ย ลูนี่ ลูนี่ลูกบอกทุกคนหรือยังอ่ะ
เอาผมแค่คนเดียว
ทุกคน ROONEY ไปอาบน้ำมาใหม่ๆเลยครับผม
ไม่ทำให้เสี้ยวเลี้ยวหัวลบแน่นอน
โอ้โห
จะบอกว่ารักบังอ่อนจะบอกฝันดีก่อนนอนให้เธอบายใจได้เลย
คนหน้าตาดีนี่ทำอะไรก็ดีไปหมดเลยเนาะ เนาะ ใช่หรือเปล่าเนาะ
จะเลิกคุยทั้งอำเภอ เพื่อเธอคนเดียวนะรู้ไหม
เหนื่อย วันนี้อีแม่ไปไหนมา
จะไม่ยอมแลกกับใครจะยกให้เธอไปทั้งใจจะมีเพียงเธอเท่านั้น
อีแม่ไป ถ่ายที่สวนดอกไม้อะ ที่สวนดอกไม้อะไรก็ไม่รู้ ลืมอ่านชื่อแล้วพอมันไม่ให้หมาเข้าเราก็ไม่สนใจ
จะเอาเธอแค่คนเดียวอย่าทำให้เสียเลี้ยวลบได้ไหม
ไอ้ลูก โอ้โหหล่อขนาดนี้แหละหล่อมากอ่ะ โอ้โหหล่อมากอ่ะ
พอรักเธอจนหมดใจจะมอบให้เธอไปทั้งใจขอเพียงแค่เธอมารักกัน
หล่อบนนี้อยู่มีไหมมีอีกไหมอ่ะ มีอีกไหมเนี่ย
ฉันยอมเลิกคุยทั้งอำเภอ
โอ้โหมั่นใจมากความมั่นใจนี่ยกให้หมดแล้วนะในหัวนะ ในหัว อืม <coughs> เนี่ยเนี่ยเนี่ยผ้าพันคอเนี่ย บอกกับลูกไหม อยู่ก่อนอย่าเพิ่งไปนะเดี๋ยวไม่ให้เดี๋ยวไม่พาไปเซเว่นแล้วนะ ไม่พาไปเซเว่นละให้ลูกอยู่บ้านคนเดียวเฝ้าบ้านเลย วันนี้เขาขู่ลูกไหม ที่ลูกไปอาบน้ำน่ะ เขาขู่ลูกหรือลูกขู่เขา ไอ้ลูก ไอ้หัวของข้าขยะเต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 ะ